เนยเขาบอกว่าแกซื้อรถใหม่เหรอ รถแฟนเยลลี่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าเช่ามากันแน่
ถ้าอยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
จะทำอย่างนี้อีกนานแค่ไหนอะ
ที่แท้ชีวิตเธอก็จอมปลอมนี่เอง
รถคันนี้เป็นรถนำเข้าที่แพงที่สุดของทางศูนย์เราเลยนะครับ คุณลูกค้าสะดวกจะรับรถวันนี้เลยไหมครับ
รถคันนี้สวยมากเลยค่ะ ฉันชอบ งั้นฉันเอาคันนี้เลยแล้วกันค่ะ
งั้นคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเอกสารซื้อขายมาให้ครับ
ได้ค่ะ
นั่นมันเยลลี่นี่นะ
เอกสารมาแล้วครับ
อ๋อ ได้ เดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่ครับ
ขอโทษทีนะคะ พอดีว่าวันนี้ฉันติดธุระด่วนนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันฝากคุณจองรถคันนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสัก2 วันฉันจะรีบมาเอา
ฉันเนี่ยนะ เห็นมันกับตาเลย ตอนนั้นอะเยลลี่อะกำลังจะทำสัญญาซื้อขายแล้วด้วย
คุยอะไรกันอยู่เหรอ
เยลลี่ เนยเขาบอกว่าแกซื้อรถใหม่เหรอ จริงปะ
รถแพงขนาดนั้นอะชาตินี้ทั้งชาติ ฉันอะจะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่าว่าฉันอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะเยลลี่ เงินเดือนแกก็20,000เท่ากับพวกเราอะแกจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อรถแพงๆแบบนั้น ทุกวันเนี้ย พวกเราก็เดือนชนเดือนกันอยู่ละ
อย่าบอกนะว่าแก
อ๋อ แฟนฉันซื้อให้อ่ะ พอดีว่าแฟนฉันขอฉันแต่งงานเดือนหน้า ก็เลยซื้อรถใหม่ให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน
น่าอิจฉาแกจังเลยเนาะ
นั่นสิ ฉันอยากมีแฟนแบบนี้บ้างจัง แกเนี่ย โชคดีจังเลยนะ นี่เยลลี่ เดือนหน้าแกก็จะแต่งงาน แถมแฟนแกก็ยังซื้อรถให้อีกอ่ะ งั้นแบบนี้ ฉันว่านะ เราต้องไปกินข้าวฉลองกันหน่อยไหม
อืม ไปดิ ไปเย็นนี้ดีไหม แกก็ไปด้วยกันสิเฟอร์
ดีเลยดีเลย โห เยลลี่ ฉันสั่งได้กี่อย่างอะเมนูอาหารมีแต่แพงๆทั้งนั้นเลยอะ
จะสั่งกี่อย่างอะคนอย่างเยลลี่อะเขาไม่ว่าหรอก เยลลี่อะรวยจะตาย ใช่ไหมเยลลี่
อืม ถ้าอยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
จริงเหรอ งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะหู อันนี้ก็น่ากินอ่ะหึอันนี้ด้วย น่ากินไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะ อืมเยลลี่ เดือนหน้าเธอจะแต่งงานแล้วนี่ ไม่เห็นจะพาแฟนมาให้พวกฉันรู้จักเลย
นั่นน่ะสิ แฟนเธออะไปถึงรองประธานบริษัทเลยไม่ใช่หรอ ว่างๆอ่ะก็พามาแนะนำให้พวกเรารู้จักบ้างดิ
เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จแฟนฉันก็จะมารับแล้วแหละ เดี๋ยวพวกแกก็ได้เห็นเองแหละ
โห น่าอิจฉาแกจังเลยอ่ะ มีคนมารับมาส่ง อย่างกับเจ้าหญิงแน่
งั้นพวกแกกินข้าวไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอไปคุยโทรศัพท์ก่อน
ได้
พี่อาร์ตพี่โอนเงินให้ฉัน5,000สิ
5,000เลยเหรอ
ใช่ รีบโอนเลยนะ ฉันต้องใช้เดี๋ยวนี้
อืมเดี๋ยวพี่โอนให้นะ
อ๋อ ตอนที่พี่มารับฉัน พี่เปลี่ยนใส่ชุดสูทหรู แล้วก็หารถหรูๆขับมารับฉันทีนะ
ฮะ ว่าไงนะ
เอาเถอะน่าทำตามที่ฉันบอกเถอะ เข้าใจไหม พี่ไม่ต้องถามอะไรมากหรอก นั่นไง แฟนฉันมารับแล้ว
โห เยลลี่ แกนี่โชคดีจังเลยอ่ะ แฟนก็หล่อ แถมยังเป็นถึงรองประธานอีกอ่ะ นี่ ถ้าแกแต่งงานนะ อย่าลืมชวนพวกเราด้วยล่ะ
อืม งั้นฉันขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย
รถแฟนเยลลี่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าเช่ามากันแน่
แกก็เห็นนี่ว่าแฟนเขามารับอ่ะ ไปกันเถอะ
พี่ไม่เห็นจะรู้เลย ว่าเดือนหน้าเราจะแต่งงานกัน
พี่ไม่ต้องสนใจหรอกนะ
ให้พี่ไม่สนใจเหรอ เยลลี่ เยลลี่มากินข้าวกับเพื่อนมื้อละตั้ง5,000ให้พี่เปลี่ยนใส่สูทขับรถหรูๆมารับ แล้วไหนเดือนหน้ายังต้องแต่งงานกันอีก จะทำอย่างนี้อีกนานแค่ไหนอะ เยลลี่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ แต่พี่เหนื่อยมากแล้ว
ที่ฉันต้องทำแบบเนี้ย ก็เพราะว่าพี่นั่นแหละ พี่ไม่มีเงิน ไม่มีรถหรูให้ฉันนั่ง ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้ไง ฉันไม่น่าตกลงมาคบเป็นแฟนกับคนแบบพี่เลย
อ๋อ งั้นเหรอ ถ้างั้นอะนะ เยลลี่ก็ไปหาคนที่เขามีเงิน คนที่เขามีรถหรูให้เยลลี่นั่ง แบบที่เยลลี่ต้องการ ไปเลย
ไม่ต้องบอก ฉันไปแน่ ฮัลโหลค่ะ
พัสดุมาส่งครับ ยอดทั้งหมด 25,000 บาทครับ
ลืมไปได้ไงเนี่ย ลืมยกเลิกออเดอร์ทำไงดีวะ
พัสดุของคุณ 25,000 บาทครับ
เออ ขอโทษนะคะ ฉันขอยกเลิกออเดอร์ได้ไหมคะ
นี่คุณจะบ้าเหรอครับ เพิ่งเคยสั่งของออนไลน์ครั้งแรกหรือไง คุณสั่งเก็บเงินปลายทางมา ผมก็ต้องออกให้ก่อน ยกเลิกไม่ได้หรอกครับ จะสแกนจ่ายหรือเงินสด
ฉันขอจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ไหมคะ
ได้ ทีหลังเนี่ย ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมาสั่งของ มันเสียเวลาผมมาส่ง
นี่เยลลี่ แฟนเธอซื้อ iPad ให้งั้นเหรอ
ใช่
ฉันจำได้ว่าเธอเคยบอกว่าแฟนเธอเป็น รองประธานใช่ไหม
อืม
รองประธานที่แปลว่าพนักงานซ่อมรถน่ะเหรอ วันเนี้ยฉันเอารถไปซ่อมมา ทายสิว่าฉันเจอใคร รองประธานของเธอไงเยลลี่ กำลังก้มหน้าก้มตาซ่อมรถให้ฉันอยู่เลยอะ ขนาดแฟนยังปลอม แล้วที่ผ่านมามีอะไรปลอมบ้างนะ
นั่นน่ะสิ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้อะ นี่อย่าบอกนะ ว่า iPad นี่ก็ปลอมอะ น่าเกลียดจริงๆเลยทำตัวแบบนี้ได้ยังไง ฉันอุตส่าห์หลงเชื่อ ที่แท้ ชีวิตเธอก็จอมปลอมนี่เอง
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะเยลลี่ รับไม่ได้เหรอ แม่คนรวยปลอม
เจ๊ นี่เจ๊โยนข้าวของฉันทำไมเนี่ย
ยังจะมีหน้ามาถามอีกถ้าติดค่าเช่าห้องฉันกี่เดือนแล้วฮะ ถ้าไม่มีปัญญามาจ่าย ก็ออกไปซะ รีบเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปเลย ไป เสียเวลา